สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมะทุกคน วันนี้ Nicku อนิเมะจะมาเล่า เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ Let's go go เล่มที่ สิบ บทที่ สอง วันคืนอันแสนโกลาหล พาร์ท สองจุดหนึ่ง การปรากฏตัวของทีมเรียวคุรัน หลายวันผ่านไป ผมติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการพัฒนาอย่างขมักเขม้น โดยมีคุณลาฟาเอล ช่วยออกแรงคัดสำเนาพวกมัน เก็บไว้ให้ในกระเพาะรัวๆแบบที่ไม่ได้ทำมานาน ท่านี่เป็นเทคนิคที่จะถ่ายทอดให้กับเด็กรุ่นหลัง คงไม่มีวันทำเลียนแบบได้แน่ ทว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยให้มันหลุดลอดออกไปอยู่แล้ว เพราะงั้นจึงเลิกระแวดระวังและทำตามอำเภอใจของตัวเองต่อไป มีเสียงเรียกดังมาจากทางด้านหลังของประตู กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่แล้วเชียว แจ้งเตือน ขาดการติดต่อกับโลกภายนอกเป็นเวลาหลายวัน อาจเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น จะว่าไปผมยังไม่ได้กินอะไรเลย คำชี้แนะของคุณลาฟาเอลทำให้ผมรู้สึกตัวว่าหมกมุ่นอยู่กับงานมากเกินไป ต่อให้ไม่มีเหตุอันใดเกิดขึ้น ก็ไม่แปลกถ้าชิออนกับชูนะจะเป็นห่วงผม ยังไงซะ ก็ถึงช่วงรอยต่อพอดี เดี๋ยวโผล่หน้าไปให้พวกเขาเห็นหน่อยก็แล้วกัน ผมขานรับตามเสียงเรียกก่อนออกจากสถานพัฒนา ผู้ที่ยืนอยู่ข้างนอกก็คือชูนะกับชิออนตามคาด ท่านริมุรุปลอดภัยดีหรือเปล่าคะ ข้ากังวลแทบแย่ เห็นว่าท่านไม่ออกมาทานอาหารอย่างเพลิดเพลินทุกวันเหมือนเคย เลยนึกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นซะแล้ว ทำให้เป็นห่วงจนได้สินะ ขอโทษที ฉันเผลอจดจ่อมากเกินไปหน่อย ไมไม่เป็นไรค่ะ แค่ปลอดภัยก็ดีแล้ว จริงอย่างที่ชิออนว่า ท่านริมูรุพยายามมาโดยตลอด จะใช้เวลาอิสระกับเขาบ้างก็ไม่มีใครขัดข้องหรอกค่ะ ทั้งชิออนและชูนะ ต่างเผยรอยยิ้มออกมาเมื่อรู้ว่าผมปลอดภัยดี พอทำให้ทั้งสองคนนี้เป็นห่วงเข้าจริงๆ ผมจึงเริ่มทบทวนตัวเอง หลังจากนี้ฉันจะโผล่หน้ามาให้เห็นทุกวันก็แล้วกันนะ หากเป็นเช่นนั้นข้าจะยินดีเป็นอย่างยิ่ง นั่นสินะ ผมควรทุ่มเทให้กับงานอดิเรกของตัวเองแต่พอประมาณ มีคนมาคอยเป็นห่วงเป็นใยเท่านี้ก็ดีใจแล้ว พอผมสำนึกเช่นนั้น ชีออนก็พึมพำออกมาราวกับเพิ่งนึกขึ้นได้ จะว่าไป ท่านโยไมายตามหาท่านริมูรุมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เอ๊ะ ถ้างั้นทำไมไม่เรียกฉันล่ะ ข้าเรียกแล้วค่ะ แต่ท่านไม่ตอบ ขอประทานอภัยด้วยค่ะ ข้าน่าจะส่งเสียงให้ดังกว่านี้แท้ๆ เออ ไม่หรอก ฉันผิดเองที่ไม่ทันรู้สึกตัว คราวหลังจะติดออดไว้ให้ด้วยก็แล้วกัน ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นธุระสำคัญอะไร ขนาดชิออนเองยังดูไม่ได้สนใจนัก แต่เธอคงมาปรึกษากับชูนะด้วยรู้สึกไม่สบายใจที่เห็นโยมไมออกตามหาผมจนกระทั่งถึงวันนี้ ยังไงซะ ธุระของเขาก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับวงกต ซึ่งชิออนไม่รู้รายละเอียด เพราะพูดไปก็ไม่เข้าใจ หรือแท้จริงแล้วมันเป็นเนื้อหาที่บอกชิออนไม่ได้กันแน่ ผมสงสัยเหลือเกินว่าโยมไมกำลังคิดอะไรอยู่ จะว่าไปดีอาโบน่าจะทำได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้ ในเวลาแบบนี้ถ้าเป็นเขาจะต้องเรียกผมออกมาอย่างแน่นอน ดีไม่ดีคงตามเข้ามาถึงข้างใน พอนึกๆดูแล้ว บางทีดีอาโบอาจดื้อรั้นกว่าชิออนก็เป็นได้ เออ เรื่องนี้เอาไว้ทีหลังแล้วกัน รีบออกไปหาโยมไมถึงที่เลยดีกว่า ชูนะ ยื่นข้าวกล่องแซนด์วิชให้ผม ส่วนชิออนก็เตรียมชาฝรั่งเอาไว้ให้ ผมเพลิดเพลินกับพวกมันขณะรอโยมไมกลับมา โอ้ ท่านริมูรุ กำลังตามหาอยู่พอดี แย่แล้วล่ะครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เขาพูดร้อนรนใส่ผมที่กำลังผ่อนคลาย เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ผมถามพลางคิดว่าเป็นเรื่องร้องเรียนอะไรหรือเปล่า มีผู้พิชิตวงกตชั้นสามสิบตามท่านมาซายุคิไปติดๆแล้วล่ะครับ โอ้ ยอดไปเลย เร็วกว่าที่คิดเอาไว้อีกนี่นา นี่ไม่ใช่เวลามานั่งใจเย็นนะครับ พวกนั้นใช้พละกำลังมหาศาล ไล่กวดไปจนถึงชั้นที่สี่สิบแล้วครับ โอ้โอ นี่คงไม่ใช่เวลามานั่งรอชาอย่างที่เขาบอกจริงๆ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องร้อนรนขนาดนั้นอยู่ดี ผมคิดแล้วกลับลำทันทีเมื่อได้ยินคำพูดต่อมาของโยมไม วิธีที่พวกเขาฝ่าด่านเรียกได้ว่าเฉียดจะผิดกฎของเขาวงกตทีเดียวล่ะครับ ยกตัวอย่างเช่น เขาว่า แล้วเริ่มเล่ารายละเอียด ซึ่งหลุดไปจากที่ผมคิดไว้โดยสิ้นเชิง คนพวกนั้นแสดงฝีมือการใช้ไอเทมของลามิลิสได้อย่างมีชั้นเชิง เริ่มจากการใช้ลูกแก้วบันทึกเหตุการณ์ตรงหน้าบอสมอนสเตอร์ชั้นที่ ยี่สิบ เนื่องจากไอเทมนี้ให้ครอบคลุมทั้งปาร์ตี้ แม้ถูกบอสเล่นงานจนพ่ายแพ้ ทุกคนก็สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาที่จุดเซฟได้ มันเป็นวิธีการใช้งานที่พวกผมคาดเดาไว้แล้ว ถ้าแค่นี้คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ต่อมาพวกเขาดันใช้นกหวีดคืนถิ่น พาพวกพ้องออกไปจากวงกตกันอย่างพร้อมหน้า ก่อนที่แต่ละคนจะจัดการยุบปาร์ตี้ แล้วตั้งมันขึ้นมาใหม่ โดยรวบรวมสมาชิกระดับสูงสุด สิบ คน เออ ถ้าทำแบบนี้จำนวนคนก็ต้อง ถูกเพงเลยครับ สัดส่วนของพวกเขาไม่ใช่ปาร์ตี้ แต่เรียกได้ว่าเป็นกองทัพขนาดย่อมไปแล้ว ปาร์ตี้กองทัพขนาดย่อม สิบ ทีม จำนวนสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อย คน แต่ละรายดูท่าจะเป็นผู้ที่มีความสามารถตั้งแต่แรงค์ C บวกไปจนถึง B บวก พวกเขาสวมใส่โอเวอร์โค้ทปักตราสัญลักษณ์บางอย่างเหมือนเหมือนกัน ทุกคนต่างยืนเรียงแถวด้วยท่าทีองอาจ แล้วบุกเข้าจู่โจมวงกตเสียยิ่งใหญ่อลังการ เพื่อแสดงถึงอำนาจให้ผู้คนรอบข้างได้ประจักษ์ แน่นอนว่าทั้งหมดโผล่ไปอยู่ตรงหน้าบอสมอนสเตอร์ชั้นที่ สามสิบ และรวมทีมกันต่อสู้กับบอสมอนสเตอร์เป็นพักเดียว ด้วยเหตุนี้บอสจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเหล่าผู้ท้าทายทั้ง สิบ กลุ่มลุมโจมตีแบบไม่ยั้ง โอเกอร์ลอร์ดและลูกสมุนห้าตน เป็นคณะอสูรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอตัว ทว่าบรรดาผู้ลุกลานเหล่านั้นกลับเปี่ยมด้วยพลังอย่างเห็นได้ชัด ผลสุดท้ายขณะที่ทีมที่สามกำลังปะทะกับสงครามอันดุเดือด พวกเขาก็บุกทะลวงชั้น สามสิบ ไปได้อย่างงดงาม นี่มันอะไรกัน พักหลังฉันเหมือนเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้อยู่นะ ก็ตามที่ท่านว่าคนพวกนั้นมาจากทีมเรียวคุรันนั่นแหละครับ นึกแล้วเชียว ทั้งเสื้อคลุมและตาสัญลักษณ์แบบเดียวกัน แปลว่าพวกเขาจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของขุนนางที่ไหนสักแห่งเป็นแน่ ผมอดตัวสั่นไม่ได้เลยเมื่อเห็นพวกเขาใช้ลูกแก้วบันทึกเหตุการณ์เป็นว่าเล่น ถึงจะบอกว่าเวลาเป็นเงินเป็นทอง แต่การที่เอาไอเทมราคาหนึ่งเหรียญทองไปใช้แบบทิ้งๆขว้างๆอย่างไร้เยื่อใยแบบนี้มันก็ พอจะรู้ไหมว่าเป็นตาสัญลักษณ์ของขุนนางจากที่ไหน ท่านโซกะไปสำรวจมาให้แล้วครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นกลุ่มทหารรับจ้างชื่อดังนามว่าเวลต์ เทวทูตสีเขียว ส่วนแหล่งที่มาของเงินก็มาจากอาณาจักรอินกราเซียนั่นแหละครับ เวลต์งั้นเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยแฮะ ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ การที่ประเทศศูนย์กลางของนานาชาติฝั่งตะวันตกหมายตาวงกตของพวกเราด้วย ถ้าจำไม่ผิด ตอนงานเทศกาลเปิดประเทศ ดูเหมือนว่าจะมีเชื้อพระวงศ์เข้ามาร่วมงาน แต่ก็ไม่น่ามีคนจากเชื้อสายโดยตรงอยู่เลยแม้แต่รายเดียว พวกเขาแค่มาช้า หรือแท้จริงแล้วมีแผนการอื่นกันแน่ ว่าไงดี เรื่องนั้นน่ะ ถึงพวกเขาใช้เงินล้างผลาญจนน่าขนลุก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำผิดกฎสักหน่อย ที่ลำบากคือเราไม่มีเหตุผลในการไปสอดส่องพวกเขา ผมเข้าใจถ้าโยมมาจะนั่งไม่ติด ทว่าณเวลานี้แทบไม่มีอะไรที่พวกเราทำได้เลย จะบ่นก็คงไม่ถูกนัก เพราะกำไรเราก็ยังสูงอยู่ แต่ขืนเป็นแบบนี้ ชั้นวงกตที่ท่านลิมูลุตั้งใจทำไว้อาจถูกพิชิตได้ในชั่วพริบตาเชียวนะครับ แปลว่าขณะที่ผมหมกตัวอยู่ข้างใน โยมไมก็ตาลีตาเหลือกมาส่งเสียงเรียกด้วยกลัวว่าวงกตจะถูกพิชิตหรือนี่ นายกังวลสินะ แต่ไม่เป็นไร ของจริงน่ะ อยู่ถัดจากชั้นที่ สี่สิบ ลงไปต่างหาก แถมกว่าจะโค่นเทมเพสเซอร์เพนได้คงลำบากน่าดู ทีมเลียวคุรันร่วมแรงกันอย่างยอดเยี่ยม ขณะที่กำลังรบของปาร์ตี้ก็น่าจะราวๆ rank A ลบ ทว่ากำลังรบของแต่ละคนอยู่ที่ rank B ผมจึงไม่คิดว่าพวกเขาจะสามารถอดทนต่อการโจมตีอันทรงพลังนั้นไว้ใช้ในภายหลังได้ ในบรรดาอสูร rank A ลบมีความแข็งแกร่งของ Tempest Serpent ซึ่งจัดอยู่ในอันดับต้นๆ ฉะนั้นแม้แต่คน rank B บวกสิบคนเข้าสู้ยังเอาชนะได้ยาก ก็ตรงนั้นแหละครับ ถ้ายึดตามที่ท่านลามิลิสกับท่านเวลโดล่าบอก เป็นที่สงสัยว่าหัวหน้าทีมเรียวคุรันกำลังบิดเบือนพลังที่แท้จริงของตัวเองอยู่นะครับ ฮะ การวิเคราะห์ประเมินอันน่าเชื่อถือนั้นไม่สามารถทำได้ผ่านการมองจากจอภาพ แสดงว่า แจ้งเตือน จากการวิเคราะห์ประเมิน การลบเพียงอย่างเดียวไม่สามารถคำนวณปริมาณพลังแก่นเวทได้ ผมได้รับคำเตือนจากคุณลาฟาเอล หากคำนวณผ่านการเคลื่อนไหวโดยใช้เกณฑ์จัดระดับของสมาคมอิสระเพียงอย่างเดียว จะไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าที่จริงแล้ว ทีมของพวกเขาอยู่ในแรงค์ไหนกันแน่ ยกตัวอย่างเช่น ตามเกณฑ์ของสมาคมอิสระ ผมจัดอยู่ในแรงค์ B บวก แต่ระดับพลังจริงๆของผมคือแรงค์ S ด้วยลักษณะดังกล่าว บางกรณีพลังที่แท้จริงกับแรงค์จึงไม่สัมพันธ์กัน ยิ่งพวกเขาอำพรางพลังไว้แบบนี้ เรายิ่งจำเป็นต้องคิดหาวิธีรับมือกับมัน อยากฟังข้อมูลจากพวกเวลโดล่าบ้างจัง เดี๋ยวผมจัดการให้เองครับ ผมติดต่อพวกเขาไว้ให้แล้ว เราย้ายที่กันดีกว่าครับ สมกับเป็นโยมไมท่าทางเขาจะติดต่อกับพวกเวลโดล่าไว้ให้ ขณะที่ผมกำลังออกจากห้อง ผมพยักหน้าแล้วลุกขึ้นจากที่นั่ง ทั้งหมดรวมตัวกันอยู่ในห้องประชุมวงกตแล้ว ประกอบไปด้วยสมาชิกหน้าเดิมๆ มาช้านะลิมูรุ นั่นน่ะสิ สายจริงๆ เป็นหัวหน้าทั้งทีก็ช่วยเอาการเอางานหน่อยสิ ผมน่ะเหรอ เป็นหัวหน้า เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก แต่ตอนนี้จะยังไงก็ช่างเถอะ ว่าแต่สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เรื่องใหญ่เลยแหละ ตอนนี้พวกเขาฝ่าไปถึงชั้นที่ สามสิบห้า แล้ว ลามิลิสว่า ก่อนแปลงสถานการณ์วงกตออกมาเป็นภาพให้ผมดู เผยให้เห็นสภาพปัจจุบันอันยุ่งเหยิงและเร่งรีบอย่างบอกไม่ถูก ภายในกล่องโปร่งใสดูราวกับมีของชิ้นเล็กจิ๋วขยับไปมาอยู่ มันคือภาพสามมิติซึ่งมีความประณีตเป็นอย่างยิ่ง ถ้าดูภาพพวกนี้แล้ววิเคราะห์ประเมินได้แล้วก็ ข้อเสนอหากได้รับอนุญาตให้แทรกแซงความสามารถจำเพาะของปัจเจกนามลามิลิส โลกใบน้อย ลังสรรค์วงกต ก็จะสามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างแม่นยำและถี่ถ้วนยิ่งขึ้น โอ้ มีข้อเสนอจากคุณลาฟาเอล แบบที่ไม่เคยเจอเท่าใดนัก ท่าทางจะมีค่าในการทดสอบ ผมเลยลองถามออกไปทันควัน ลามิลิสคุง ฉันมีเรื่องอยากให้ช่วย รบกวนได้ไหม เอ๋ เรื่องอะไรน่ะ ที่จริง ฉันอยากขอแทรกแซง โลกใบน้อยของเธอหน่อยจะได้หรือเปล่า แทรกแซงหรือ ต้องทำยังไงบ้าง ถึงจะถามว่าต้องทำยังไง ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แทรกแซงก็คือแทรกแซงนั่นแหละ ประมาณว่าอยากรวบรวมข้อมูลหลายอย่างในวงกตละมั้ง ผมอธิบายกลบเกลื่อนลามิลิสไปตามเรื่องตามราว แจ้งเตือนคำพูดโดยรวมเหมาะสม โอ้ สมกับเป็นผมจริงๆ ท่าทางผมจะเข้าใจคำอธิบายของอาจารย์ลาฟาเอลได้อย่างถูกต้องทีเดียว จะยังไงก็เถอะ แต่นายไหวแน่เหรอ เอ๊ะ ฉัน ทำไมถึงเป็นห่วงขึ้นมาล่ะ เปล่าหรอก ก็ข้อมูลวงกตของข้ามันใหญ่มากนี่นา ข้าเองยังทำความเข้าใจไม่ไหว จนต้องฉีกทิ้งตรงนั้นทั้งหมดเลย อืม เดี๋ยวก่อนนะ ที่บอกว่าข้อมูลมหาศาล มันก็คงจะเยอะอย่างว่าจริงๆ ทั้งเหล่าผู้ท้าทายจำนวนมากกว่าพันรายที่ใช้งานเขาวงกต ทั้งข้อมูลแต่ละชั้น นอกจากนี้ยังรวมถึงพลเมืองคนอื่นๆ ซึ่งอยู่ที่ชั้น เก้าสิบห้า อีกด้วย จะให้รับรู้ทั้งหมดนั่นมันก็ คำตอบไม่มีปัญหา อ่ะครับ เหมือนว่าไม่มีปัญหาอะไร อืม ท่าทางจะไหวมั้ง ทำไมเจ้าถึงใช้ประโยคคำถามล่ะ เอาน่า ลามิลิส เรื่องทั้งหมดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลิมูรุเถอะ พวกเราไม่จำเป็นต้องห่วงเลยสักนิด ทั้งที่ผมยังไม่มั่นใจในตัวเองแท้ๆ แต่เวลโดล่ากลับกล่อมให้ลามิลิสยอมรับเสียอย่างง่ายดาย เข้าใจแล้ว ถ้างั้นข้าจะให้อำนาจริมุรุในการแทรกแซงโลกใบน้อยด้วยอีกคนนะ เธอพูดแล้วแตะที่ตัวผม จากนั้นผมก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเขาวงกตได้อย่างง่ายดาย แจ้งเตือน เชื่อมต่อกับโลกใบน้อย ความสามารถจำเพาะของปัจเจกนามลามิลิสเป็นที่เรียบร้อย จะเริ่มทำการรวบรวมข้อมูลให้มากขึ้นณบัดนี้ คุณลาฟาเอลเริ่มลงมือราวกับว่ารออยู่ก่อนแล้ว ทันใดนั้นผมก็รู้สึกเหมือนกับว่า ข้อมูลจำนวนมหาศาลแล่นผ่านเข้ามาในหัว ทว่าตัวผมกลับไม่เป็นอะไรเลย ให้อารมณ์คล้ายกับว่าอุตส่าห์ตั้งท่าเตรียมรอรับมือแล้วแท้ๆ แต่อีกฝ่ายดันหายจ้อย แจ้งเตือน การวิเคราะห์ประเมินทีมเรียวคุรันเสร็จสิ้น หัวหน้ามีระดับเหนือกว่าแรง A แต่รายอื่นไม่มีความแตกต่างมากนักจากการวิเคราะห์ผลก่อนหน้า คุณลาฟาเอลจะทำการค้นหาข้อมูลที่จำเป็นมาให้ผมในชั่วพริบตา ช่างเป็นสหายที่พึ่งพาได้จริงๆ กระนั้นคุณลาฟาเอลกลับมีท่าทางว่ากำลังวิเคราะห์ประเมินต่อไปด้วยเหตุผลบางอย่าง มีเรื่องอะไรติดอยู่ในใจหรือเปล่านะ คำตอบอยู่ระหว่างวิเคราะห์การต่อสู้ทั้งหมดในวงกต ผมรู้สึกเหมือนถูกตอบกลับมาว่าอย่ามาเกะกะ นั่นสินะ ปุถุชนธรรมดาอย่างผมคงไม่มีวันเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์ลาฟาเอลคิดหรอก ผมว่าเขาน่าจะกำลังทำเรื่องที่สุดยอดอีกแง่ๆ แต่ตรงนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไปดีกว่า เพราะงั้นวกกลับมาที่เรื่องของเราอีกที อย่างนี้นี่เอง เจ้ารู้อะไรมาอย่างนั้นเหรอ ริมูรุ เร็วจัง ไม่ใช่ว่าจะทำไม่สำเร็จหรอกเหรอ ช่างเวโดล่าไป ลามิลิสกำลังมองมาทางผมด้วยแววตาสงสัย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทว่าตัวเองกลับไม่รู้สึกกังขาเลยสักนิด ดังนั้นผมจึงทำการชี้แจงด้วยอารมณ์โอ้อวดเล็กๆ ดูท่าเจ้านั่นจะแรงสูงกว่าแรง A นะ ผมพูดพลางทำให้ภาพที่ลามิลิสแสดงไว้ต่างออกไปจากเดิม ก่อนจะขยายมันให้คนอื่นๆดู เฮ้ย ทุกคนล้วนตกใจกันไปหมด แต่คนที่ช็อกที่สุดดูเหมือนจะเป็นลามิลิส เด- เดี๋ยวก่อนนะ คุณริมูรุ ทำไมเจ้าถึงใช้ skill ข้าทำอะไรแบบนั้นได้ล่ะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เพราะเธออนุญาตให้ฉันเข้าแทรกแซงมันแล้วยังไงล่ะ ถ้าจะใช้ได้จริงซะด้วย โกหกน่า ทั้งที่ข้าฉายได้แค่ภาพระบุตำแหน่งที่ตามองเห็นแท้ๆ ดูท่าลามิลิสจะฉายได้แค่ภาพผ่านสายตาของผู้ดูแลเขาวงกตเท่านั้น ผมเข้าใจดีว่าการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดมันคงเป็นเรื่องที่ยากลำบากทีเดียว เอาเถอะน่า ก็ฉันถนัดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนี่นา ผมปลอบโยนเธอพลางเบนสายตากลับมาที่ภาพอีกครั้ง คนที่แรงเหนือกว่า A คือ เอเลเมนทัลเลอร์หัวหน้าทีมเรียวคุรัน หากมีพลังระดับนี้ แสดงว่าเขาต้องมีจิตวิญญาณที่สามารถใช้ได้มากกว่านี้ ยิ่งถ้าเขาใช้จิตวิญญาณขั้นสูงด้วยแล้วล่ะก็ พลังจะต้องก้าวกระโดดขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเป็นแน่ หืม ที่บอกว่าเกินแรง A นี่ใช้เกณฑ์เดียวกันกับอสูรหรือครับ ใช่แล้ว ยังไงซะ เกณฑ์การประเมินของสมาคมอิสระก็มีไว้บอกว่าพลังระดับนี้จะชนะอสูรระดับไหนนั่นแหละ ไม่ต้องไปใส่ใจความปลอดภัยนักหรอก ถึงอย่างไร กฎก็ย่อมวางไว้เพื่อกำหนดจำนวนนักผจญภัยให้สัมพันธ์กับระดับความสามารถของอสูรอยู่แล้ว งั้นพวกผมอยู่ระดับไหนเหรอครับ นั่นสินะ พวกนาย ของมาซายุคิดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ อันที่จริงผมเห็นแค่ rank D ปลายๆเท่านั้น ทว่า unique skill ของเขาบ้าระห่ำอยู่พอสมควร เมื่อนำมาประกอบกันจึงเกิน rank A ได้อย่างสบายๆ แต่ถ้าพูดอย่างนั้นเขาอาจตีความผิดได้ ผมเลยตัดสินใจปิดปากเงียบไปก่อน เรื่องนี้ปกปิดไว้ถ้าจะดีที่สุด พลังของจินไลเกิน rank A มาแบบฉิวเฉียด แต่ยังไม่แน่ว่าเขาจะเอาชนะ Tempest Serpent ได้ด้วยตัวคนเดียวหรือเปล่า ถ้ารวบรวมเออร์เกอร์ซีรีส์ครบ เขาคงล้มมันได้สบายๆแล้วนะ ด้วยความที่ Mithril Armor ไม่สามารถใช้ป้องกันลมหายใจหมอกพิษได้อย่างสมบูรณ์ มันจึงไม่ใช่อาวุธที่เหมาะสมเท่าใดนัก มนุษย์แต่ละประเภทมีจุดอ่อนมากมายต่างจากอสูร แน่นอนว่ามันไม่เหมือนกับในเกม ดังนั้นการมีหรือไม่มีความสามารถในด้านการต้านทาน ย่อมส่งผลต่อความเป็นและความตาย ต่อให้แข็งแกร่งพอๆกัน แต่มาถูกฆ่าตายง่ายๆด้วยยาพิษก็มี จินไลนี่สุดยอดเลยนะครับ อืม แต่นั่นเป็นเพราะ skill ของนายไปยกฐานพลังเขาให้สูงขึ้นต่างหาก คนอื่นๆ อย่างสาวที่ชื่อจีอูกับเบอร์นี่ใช่ไหม ทั้งสองคนต่างมี rank A ลบกันทั้งนั้นนี่นา เป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและ balance ดีทีเดียว จะบอกว่าเป็นเพราะข้อบกพร่องของมาซายุคิยังไม่แพร่งพรายออกมาคงไม่ผิดนัก พวกพ้องพึ่งพาได้ ผมก็รอดตัวไปแหละครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเพราะท่านมาซายุคิแข็งแกร่งกว่าพรรคพวกคนอื่นๆต่างหาก ผมว่าระดับของท่านต้องเกิน rank A ไปได้สบายๆ ยังไงซะ ท่านก็เป็นผู้กล้าที่แม้แต่คุณริมูรุยังให้การยอมรับเชียวนะครับ โยไมกล่าวขณะมองมาซายุคิด้วยสายตานับถือ ช่วยหยุดทีเถอะ มาซายุคิทำหน้าเหมือนจะยิ้มทั้งน้ำตาอยู่แล้วนั่น แต่ปัญหาไม่ได้อยู่แค่หัวหน้าทีมเรียวคุรันเพียงอย่างเดียว เพราะคนนั้นก็แรง A คนนี้ก็แรง A พวกเขาเป็นกลุ่มทหารรับจ้างเวลช์ใช่ไหม ดูเหมือนจะเอาแต่พวกความสามารถสูงๆมารวมกันทั้งนั้นเลยนะ ไม่จริงน่า คนเก่งๆมีเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอ อืม สำหรับข้า อีกฝ่ายจะเป็นยังไงก็ช่าง นั่นสินะ ถ้าคนพวกนั้นรวมกลุ่มกันจะต้องฝ่าชั้น ห้าสิบ ไปได้อย่างง่ายดาย ทั้งโกซูรุและเมซูรุต่างอยู่ในแรง A แต่หากอีกฝ่ายต้องมาสู้กับทั้งคู่เพียงลำพังคงสาหัสสากรรจ์น่าดู นอกจากนี้รู้สึกว่าความสามารถของหัวหน้าทีมเรียวคุรันจะยังสูสีกับพวกเขาด้วย ขนาดนั้นเลยหรือ อืม จะว่าไปฝ่ายเราสองคนก็แข็งแกร่งเป็นสองเท่าของจินไลนี่นะ แต่นี่ก็เป็นแค่การเปรียบเทียบความสามารถทางกายภาพแบบไม่ได้สนใจเลเวลเท่านั้นแหละ มีเพียงสองคนซึ่งคอยติดตามหัวหน้าทีมที่มีกำลังทัดเทียมกับมนุษย์มารขั้นสูง แม้ตอนนี้พวกเขาจะอ่อนแอกว่าเกลมิลผู้น่าคิดถึง แต่สุดท้ายก็ยังดูทรงพลังกว่าเหล่าโฮลี่ไนท์อยู่ดี ความแข็งแกร่งหัวหน้าทีมเรียวคุรันโดดออกมาจากคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด บางทีเลเวลของเขาอาจจะสูงอย่างที่เห็นก็เป็นได้ พวกเขาปล่อยให้สัตว์อสูรที่ถูกอัญเชิญมาล่วงหน้าไปก่อน แล้วค่อยหลบหลีกกับดักที่ฉันอุตส่าห์เตรียมไว้ ฝึกฝนมาซะดิบดีเชียวนะเจ้าพวกนี้ นั่นน่ะสิ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปก็เหลือแค่เรื่องของเวลาเท่านั้น กว่าพวกเขาจะมาถึงชั้นที่ข้าทำไว้ ไม่ไหวเลยนะ เปิดตัวไม่ได้เรื่องจริงๆ หืม นึกว่าพวกนี้จะดีใจเสียอีก แต่กลับยังกลุ้มใจเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย ผมก็ไม่สนุกนักหรอกที่กับดักที่เตรียมเองกับมือดันมาโดนหลบได้ซะอย่างนั้น แต่สองคนนี้น่าจะตั้งหน้าตั้งตารอให้มีคนเข้ามาพิชิตวงกตอยู่ตลอดเลยนี่นา ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ว่าจะด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนของลามิลิสตั้งแต่เมื่อครู่ก็ดี อาจจะมีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะ พวกนายปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า ผมลองถามออกไปตรงๆ เวลโดล่ากับลามิลิสต่างชำเลืองมองท่าทีของอีกฝ่าย ก่อนที่ลามิลิสจะยอมจำนนแล้วเปิดปากพูดออกมา อันที่จริงแล้วตลอดสามวันที่เจ้าหมกตัวอยู่แต่ในห้องนั่นน่ะ แล้วเธอก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งพอได้ฟังแล้วผมถึงกับต้องกุมขมับเลยทีเดียว ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาบทที่สองวันคืนอันแสนโกลาหล พาร์ทที่ สองจุดหนึ่ง การปรากฏตัวของทีมเรียวคุรัน สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ